สวัสดีครับอยู่กับผม BOY Excavator นะครับ มาดูเด็กออยเลอร์ขับหน่อยนะครับแม่นึกว่าเงาตัวเองเหอะนะฮะ ก็วันนี้รถเขายางระเบิดนะครับนู่นอยู่นู่น เรานำแตกนะครับเรานำ แกนเรานำนะครับมันกิ้วนะครับมันขาดมันระเบิดออกนะฮะ ก็เลยให้มาขับคันนี้แทน ผมก็เลยไปซักผ้านะก็เลยซักผ้าเสร็จก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ มาดูพัฒนาการนะครับของเด็กออยเลอร์นะฮะ เก่งนะฮะตัวนี้เก่งนะครับพัฒนาเยอะมากนะครับ ดูการขุดการตักบอกหน่อยเดียวก็ทำได้แล้วนะฮะ นึกว่าเงาตัวเองฮะ อยู่กับงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรปลูกทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรีอำเภอสอยดาวบานตามูลนะครับผมอยู่กับ Cat 323 GC New Logo ไอ้หนุ่มมากันกับ6ล้อยางใหญ่ยางโตโซนจังหวัดจันทร์นะฮะ ส่วนมากจะเป็นจังหวัดจันทร์จังหวัดตราดจังหวัดระยองสระแก้วนะครับจะใช้รถยางพัน เยอะนะฮะทุกคน หลังจากที่ผมใส่หัวแยกมาเกือบ4 เดือนนะครับแหม่ใส่บุงกีวันแรกเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะตักดินไม่ค่อยจะเข้านะครับ มันไม่คุ้นชินเนี่ยทุกคน มันแบบว่ามันคนละเรื่องคนละเลเวลคนละ step เลยนะแบบว่ามันเบาไปเลยนะเพราะว่าหัวแยกนี่น้ำหนักเป็นตันๆนะครับหัวแยกเนี่ยน้ำหนักประมาณ2 ตันกว่า นะครับแต่บุงกีเนี่ยไม่ถึงตันดีนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะความรู้สึกค่อนข้างจะแตกต่างกันนะฮะ ดู step ในการตักนะครับดู ในการยืนการตักเทคนิคในการเอื้อมแขนระยะห่าง พอดีเหมาะเจาะนะฮะ เหมาะเจาะมาก ลุงพีท Isuzu Deca FTR 240 Forward อันนี้ก็ตักออกไปอีกชั้นนึงนี่แยกเอาไว้นะครับแยกเอาไว้แล้วก็โกยกองเอาไว้นะครับตักหมดชั้นนี้ไปแล้วก็แยกอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ปิดบ่อเลยนะฮะ เพราะว่าเขาเอาระดับนั้นนะครับระดับที่น้ำขึ้นนะฮะ นี่ขนาดอยู่สอยดาวอยู่ บริเวณที่มีหินเยอะนะยังมีน้ำหมอกแบบนี้เลยนะฮะเจ๋วมากนะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าถ้ามันขุดได้ลงลึกๆเนี่ยน่าจะน้ำดีนะเนี่ย ก็แบบนี้มันง่ายๆนะครับถ้าเกิดเจองานที่ยากกว่านั้นก็อาจจะต้องบอกกันหน่อยนะฮะเพราะว่า อย่างว่านะคือ มันตาม step ไปงานยากมันก็ต้องไปอีกแบบนึงอีกรูปแบบนึงก็ค่อยๆหัดค่อยๆเป็นไปงานเดี๋ยวงานมันจะสอนเอง งานมันจะสอนมันเองนะฮะ แม่รูปทรงนี่สวยจริงๆนะ ข้อดีข้อเสียข้อเสียก็มีข้อดีก็มีนะครับ มันไม่มีข้อดีมันไม่มีข้อเสียทั้งหมดหรอกนะฮะ รถทุกรุ่นมันมีข้อดีข้อเสียของมันแหละนะครับ อยู่ที่ว่ามันจะเสียนอกเสียมากเสียน้อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูลุงพีทขึ้นบ่อนะครับทุกคน เอ้ยเอายังนี่อ๋อ ต้องหมุนไว้ก่อนถึงจะ เสียงเทอร์โบนี่หวาน จริง เด็กก้า210เห็นนาย